เห็นด้วยกี่คำพูดครับ这个要看你同意还是不同意ไปดูคำสอนหรือคำพูดที่ หลายคนบอกให้ท่องจำเอาไว้ เรามาแกะไปพูดดูกันครับว่าคำสอนแนวเนี้ย你同意还是不同意ไปดูคำพูดที่หนึ่ง对不孝顺的人对朋友的好都是装的哎不孝顺是吧เพราะเราดูคำนี้ครับ孝顺คือคนที่เป็นไงครับกตัญญู对孝顺啊这个孝顺คือกตัญญูคือคนที่ไม่กตัญญูเนี่ย การที่เขาทำดีกับคุณเนี่ยสิ่งเหล่านั้นคือเฟกทั้งหมดนะครับคือปลอมทั้งหมดจริงไหมแสดงว่าเราเอาคำว่า孝顺啊这个孝顺คือพื้นฐานในการดูคนเลยนะใครที่ไม่กตัญญูสิ่งดีๆที่เขาทำให้คุณเนี่ยอันนั้นน่ะ很有可能都是装的这个同意还是不同意เห็นด้วยไหมอีกทีนะ不孝顺的人对朋友的好都是装的สิ่งที่เขาทำดีกับเพื่อนน่ะสิ่งเหล่านั้นเฟกทั้งหมดอีกที不孝顺的人对朋友的好都是装的ไปดูคำพูดต่อมาครับอันนี้สั้นๆหน่อย朋友越少生活越好จริงไหมอ่ะโอเค朋友越少ยิ่งเพื่อนน้อย生活越好ชีวิตมันยิ่งดีขึ้นน่ะคือเพื่อนน้อยแต่ชีวิตกลับดีขึ้นจริงไหมนะ มันอาจจะแล้วแต่บริบทนะคืออาจจะแล้วแต่จังหวะชีวิตด้วยนะครับสมมติอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนเยอะแล้วอาจจะก่อกวนรบกวนเราได้ใช่ไหมโอเค好所以他说朋友越少生活越好好这个你同意还是不同意เห็นด้วยไหมโอเค ไปดูต่อครับคำพูดที่3เอ้ยอันนี้ผมชอบ发表意见的时候加上个人觉得仅供参考ซึ่งลองฟังอีกทีนะ在发表意见的时候对在发表意见的时候คือในตอนที่เราต้องการจะแสดงความเห็นอะไรบางอย่างนะครับ加上加上คือหมายถึงให้เติมให้พูดคำนี้ลงไปด้วย个人觉得个人คืออะไรครับคือโดยส่วนตัว觉得รู้สึกว่าคือส่วนตัวนะรู้สึกว่าแสดงว่าเป็นการบอกถึงว่า这个是你个人的想法是吧โอเคมันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของเรานะครับ对好หรือ仅供参考仅供参考仅供参考สื่อถึงว่าใช้เป็นสิ่งในการประกอบในการพิจารณาเท่านั้นนะครับโอเคเสนอไว้เพื่อพิจารณาเท่านั้นไม่ต้องเอาไปเป็นบรรทัดฐานหรือเอาไปใช้ในการตัดสินใจซะทีเดียว ซึ่งเราดูอีกทีนะ在发表意见的时候加上个人觉得仅供参考อันนี้ดีนะครับซึ่งไปดูอีกนิดหนึ่ง发表意见是吧就说哈这个发表意见คือการที่เราแสดงออกถึงความเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหมผมนึกภาพเวลาที่ เหมือนเวลาเราจะพูดถึงคนชาติไหนอ่ะเช่นโอ้ยเนี่ยคนไทยเนี่ยชอบเด้อคนจีนเนี่ยชอบเด้อคือเราเหมาทั้งประเทศเขาเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะบอกว่า这个是我个人觉得是吧？个人觉得啊นะครับคือส่วนตัวมีความคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับโอเคหรือบางครั้งสมมติที่เมื่อกี้ผมพูดนะครับว่าทั้งคนจีนทั้งหมดเลยหรือคนไทยทั้งหมดนะครับเราอาจจะ พูดใช้คำนี้ว่า有的泰国人是吧？有的中国人有的หมายถึงบางไงบางคนคนไทยบางคนคนจีนบางคนแบบนี้ก็โอเคกว่า ทีนี้ไปดูต่อนะครับคำพูดที่4โอเค这个也是要看你同意还是不同意哈จะดูว่าเห็นด้วยหรือเปล่านะคำพูดที่4别人给你介绍活对别人哈给你介绍活挣了钱要懂得分一杯羹โอเคพอเข้าใจไหมครับคือ别人คือคนอื่นหรือผู้อื่นนะครับ给你介绍活โอเคให้คุณใช่ไหม给你อะไรบางอย่างให้คุณ介绍คือการแนะนำครับหัวตัวเนี้ยหมายถึงงานหรือพวก job อะไรบางอย่าง คือสมมติว่าคนอื่นเนี่ยเขาแนะนำงานอะไรบางอย่างให้คุณใช่ไหมโอเคแล้ว挣了钱是吧？挣了钱คือหมายถึงได้ตังค์อ่ะคืองานเนี้ยเราไปทำแล้วได้ตังค์มา要懂得ต้องเข้าใจที่จะ分一杯羹是吧？分一杯羹หมายถึงแบ่งผลประโยชน์ให้เขาด้วยครับคือแบ่งสิ่งคือแบ่งเงินสมมติเราได้เงินมาก็แบ่งส่วนหนึ่งให้เขาด้วยนะครับคือแบ่งให้คนที่แนะนำมาด้วย ใช่ไหมนี่ผมว่า这个我也同意是吧？ OK 好，别人给你介绍活挣了钱要懂得分一杯羹ต้องแบ่งให้เขาด้วยนะโอเคครับ ต่อมาคำพูดนี้ครับ去亲戚朋友家要带礼物不能空着手ไปดูครับคือ去นะคือไปนะครับ亲戚朋友โอเค亲戚ญาติครับ เครือญาติโอเค朋友เพื่อนคือ亲戚朋友家家คือบ้านเนอะนะครับคือการที่เราไปบ้านญาตินะครับหรือบ้านเพื่อนเนี่ยนะครับ要带礼物带คือพกพาไปด้วยอะไรเอ่ย礼物คือของขวัญใช่ไหมครับ不能ไม่ได้นะ空着手是吧เพราะเราดู空着是吧空着คือหมายถึงปล่อยว่างเอาไว้เลยครับอะไรเอ่ย手คือมือ空着手ปล่อยมือว่างไว้เลยความหมายคือมือเปล่าไงใช่ไหมโอเคคือมือเปล่าไม่ได้ครับคือถ้าสมมติไปบ้านเขาใช่ไหมโอเคอาจจะเป็นญาติหรือเพื่อนก็ตามแต่ ถ้าไปบ้านเขานะ不能空着手ผมว่าก็โอเคนะนี้对这一点我也同意是吧？好，但是也是要看情况แต่อาจจะต้องดูสถานการณ์ด้วยเช่น ไปบ่อยนะครับโอเคไปทุกสัปดาห์ต้องเอาไปทุกสัปดาห์ไหม ก็อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นนะครับโอเคก็ดูตามความเหมาะสมดูตามความเหมาะสมละกันแบบนี้ครับ เอาละทีนี้นะครับโอเค5ประโยคนี้นะครับเป็นเรื่องจริงที่ใช้สอนใช้พูดกันได้แต่บางครั้งก็ดูตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็เป็นความเห็นของพวกเราด้วยก่อนจบนะพวกเราดูครับผมออกเสียงให้พวกเราฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนไปดูนะเราเริ่มตั้งแต่อันแรกก็ได้ครับเช่นอันนี้นะครับอันที่หนึ่งนะ不孝顺的人对朋友的好都是装的。好，不孝顺的人对朋友的好都是装的คำแปลขึ้นอยู่แล้วนะครับไปดูที่สองต่อนะครับ朋友越少生活越好。对，朋友越少生活越好。ต่อมาที่3ครับ在发表意见的时候加上个人觉得仅供参考。好，在发表意见的时候加上个人觉得仅供参考。อันนี้สี่别人给你介绍活，挣了钱要懂得分一杯羹。别人给你介绍活，挣了钱要懂得分一杯羹。好，最后一个哈，去亲戚朋友家要带礼物，不能空着手。去亲戚朋友家要带礼物，不能空着手。เอาละครับซึ่งทั้งหมดนี้นะแนะนำให้พวกเราลองออกเสียงตามดูนะครับก็ใครที่ฟังแล้วก็ชิวๆเพลินๆหรืออยากให้ผมพูดเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์เอาไว้ได้และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe นะครับติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาว่ากันต่อ好我们下次再见是吧？下次ครั้งหน้าครั้งต่อไป再见พบกันใหม่สวัสดีครับ说起这两个单词，一个是羡慕，还有一个是嫉妒。羡慕的意思呢是อิจฉาครับแต่มันคืออิจฉาที่เรารู้สึกว่าอยากเป็นเหมือนเขาบ้างอะอิจฉากึ่งๆว่าแบบชื่นชมแต่ไม่ใช่อิจฉาแบบริษยาครับ嫉妒这个哈嫉妒我嫉妒他ริษยาเขาอิจฉาริษยา อยากจะให้คนคนนั้นมันแย่เพื่อที่จะให้ตัวเราดีกว่าเขาแบบนี้ครับ
รู้สึกอิจฉาคนคนนั้นอ่ะมันมาจากอะไรเรารู้สึกยังไงการที่เราอิจฉาเขาแล้วมันทำให้เติมพลังให้ตัวเราเราก็ควรจะอิจฉาแต่ว่าถ้าเราอิจฉาแล้วเราคิดว่าเราไม่อยากให้เขาได้ดีอันนี้มันไม่ได้เป็นผลดีกับใครนะคะการที่คุณอิจฉาแล้วคุณมีแรงผลักดันตัวเองให้เป็นแบบเขาคุณก็เอาเขาเป็นแบบอย่างคนที่เขาจะประสบความสำเร็จแต่ละด้านอ่ะเขาต้องใช้เวลาถ้าเราอยากเป็นแบบเขาเราไปเรียนแบบเขาในทางที่มันดีถ้าคุณไม่ไปอยากให้เขาได้ไม่ดีคนแรกที่จะเป็นรู้สึกแย่เขาเรียกว่าความรู้สึกที่เราเป็นทุกข์ด้วยก็คือตัวคุณเองเพราะคนคนนั้นเขาไม่รู้อะไรกับคุณ
别再伤害自己了。
อย่าทำร้ายตัวเองเลยครับ其实伤害你的人是你自己จริงๆแล้วคนที่ทำร้ายคุณเนี่ย คือตัวคุณเอง
ไปคอยสังเกตว่าเขาจะดีไปถึงไหนดีถึงไหนแต่ตัวคุณเองไม่ทำอะไรเลย มันไม่มีทางที่คุณจะไปเป็นแบบเขาได้ แล้วคนที่ทุกข์คนแรกก็คือคุณค่ะ แล้วชีวิตคุณก็คือมีแต่จะแย่ลงด้วย
สำหรับพวกเราที่สนใจคอร์สเรียนภาษาจีนกลางกับพวกเรา CLICK7CLUB ครับเราแบ่งเนื้อหาเอาไว้ให้นะครับตามระดับเลยนะครับมีตั้งแต่ปูพื้นฐานนะครับแล้วก็ต่อยอด1ต่อยอด2ต่อยอด3สามารถเลือกระดับที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลยนะครับสามารถเลือกได้เลยแล้วถ้าสมมติว่าเรียนไปแล้วยากหรือง่ายเกินไปเนี่ยเรียนไป1วันนะครับสามารถที่จะแจ้งเปลี่ยนระดับได้นะ มีเนื้อหาให้เขาดูได้เลยครับมีคลิปเรียนนะครับให้ดูได้อยู่แล้วแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือนะครับพวกเราสามารถที่จะนัดเรียนสดนะครับแต่ต้องนัดล่วงหน้านะกับผมนะครับสามารถเข้ามาเรียนได้เลยแบบตัวต่อตัว1ครั้งนะครับ1คอร์สเนี่ยสามารถเข้าเรียนได้1ครั้งเลยนะครับและก็จะมีนัดเรียนสดเพิ่มแบบกลุ่มนะครับอันนี้สามารถที่จะเข้าเรียนตามตารางเรียนได้ส่วนถ้าสมมติต้องการที่จะเจอกันแบบตัวต่อตัวนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับอย่างน้อย1วันนะโอเคสามารถที่จะเข้ามาเรียนที่ห้องเรียนสดกันเลยก็ได้นะครับแบบตัวต่อตัวกับผมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เรียนออนไลน์ก็ได้บางคนแบบอยู่ไกลไงไม่สะดวกเดินทางใช่ไหม และนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับจะมีการบ้านนะครับจะมีการบ้านพิสูจน์ทดสอบความเข้าใจนะครับโอเคพิสูจน์เลยทดสอบแล้วกันทดสอบความเข้าใจนะครับดูว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่านะครับการบ้านก็คือเราสามารถพิมพ์ส่งนะครับเขียนถ่ายรูปส่งหรือนะครับสามารถที่จะส่งเสียงนะครับส่งเสียงเป็นการส่งการบ้านเข้ามาเพื่อทดสอบทักษะการพูดนะครับโอเคให้ผมฟังแล้วถ้าสมมติผิดหรือไม่โอเคตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะแก้ส่งกลับไปให้แบบตัวต่อตัวเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ย1ปีนะครับเรียนได้เลย1ปีนะครับโอเค ราคาเพียงแค่ 1,990 บาทแค่ 1,990 นะครับโอเคอันนี้นะเลือกได้เลยนะครับและพิเศษนะครับสำหรับใครที่สมัครเรียนจากคลิปนี้นะจะมีแถมฟรีให้อีกนะครับอีก30วันไปเลยเพราะฉะนั้นรวมเป็น1ปีกับอีก30วันในราคาเพียงแค่ 1,990 บาทและมีชีตเรียนนะครับส่งไปฟรีถึงบ้านกันไปเลยนะครับโอเคส่งชีตเรียนให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะครับบางคนบอกว่าโอ้อันนี้โอ้ยเดี๋ยวต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าไม่มีแล้วนะครับก็คือแค่นี้แหละแค่ 1,990 นะครับเลือกไปเลย1ระดับนะครับสามารถเรียนได้1ปีนะครับแต่นะครับเรามีทั้งหมด4ระดับใช่ไหมนะครับปูพื้นฐานต่อยอด1ต่อยอด2แล้วก็ต่อยอด3นะครับบางคนบอกโอ้ยแค่ระดับเดียวไม่จุใจขอเหมา4ระดับเลยได้ไหมตั้งแต่ปูพื้นฐานเลยนะครับหรือบางคนบอกเรียนมานานแล้วอยากจะทวนปูพื้นฐานด้วยนะครับ4ระดับโปรโมชั่นพิเศษแค่ 3,990 บาทเรียนได้1ปี พอไหม1ปีต้อง4ระดับ1ปีไม่พอ1ปีครึ่งนะครับเอาไปเลยนะครับเพียงแค่ 3,990 บาทนะครับเรียนได้ 1 ปีครึ่งนะครับ แล้วอย่าลืมนะสามารถที่จะนัดเรียนสดกับผมเพิ่มเติมกับผมได้นะครับ หรือว่าจะเข้าเรียนสดตามตารางเรียนก็ได้นะครับ จะมีแจ้งล่วงหน้าเนอะนะครับว่ามีแบบกลุ่มตอนไหนบ้างนะครับแบบเรียนเดี่ยวก็สามารถที่จะนัดเข้ามาได้เลยนะครับโอเคเนาะเอ้าแล้วก็ถ้าสนใจนะครับสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับแล้วบางคนเพราะเราถ้าสมมติใครที่อยากจะทราบข้อมีข้อสงสัยเพิ่มเติมใช่ไหมก็สามารถที่จะทักถามกับแอดมินได้เลยโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนโอเคพบกันครับ